สภาวะของจิต กับการปฏิบัติธรรม ทั้งสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่น เราจะต้องรู้จักจิตก่อน เข้าใจคำว่าจิตก่อน จิตคือผู้ที่เข้าไปยึดเอาขันธ์ห้ามาเป็นตัวตน เมื่อเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเอาขันธ์ห้าแล้ว ก็จะเป็นจิตวิญญาณ คือ จิตปฏิสนธิเข้ากับวิญญาณธาตุ วิญญาณขันธ์แล้วนั่นเอง จะเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อจิตนั้นปล่อยวางจากขันธ์ห้าไปได้แล้ว จิตก็เป็นจิตพุทธะ เป็นจริมกะจิต เป็นอมตะธาตุ เป็นนิพพานธาตุ มีลักษณะเป็นอนัตตา ที่มีความเที่ยงแท้ เป็นนิจจัง ไม่มีความแปรปรวนไปเป็นอย่างอื่นแล้ว คือไม่มีลักษณะของทุกขังแล้ว ดังนั้น จิตพุทธะ จึงแตกต่างจากจิตวิญญาณโดยสิ้นเชิง ส่วนมโน หมายถึง มโนธาตุ จะประกอบด้วยนามขันธ์สาม คือ สัญญาขันธ์ เวทนาขันธ์ และสังขารขันธ์ จิตจะรับรู้มโนธาตุได้ ก็ต้องอาศัยตัวรู้ คือ วิญญาณขันธ์ ดังนั้น นามขันธ์ทั้งสี่นี้ จึงมักจะเกิดขึ้นร่วมกันเสมอ ยกเว้นในชั้น อรูปฌาน ระดับเนวสัญญานาสัญญายตนะ ที่วิญญาณขันธ์ดับลงไปแล้ว จึงยังไม่แน่ชัดว่าจะมีสัญญาขันธ์ และเวทนาขันธ์เกิดขึ้นหรือไม่ เพราะไม่มีตัวรู้ มารับรู้แล้วนั่นเอง จึงเรียกระดับนี้ว่า จะมีสัญญาก็ไม่ใช่ จะว่าไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ โดยเป็นที่เข้าใจกันแล้วว่า สัญญา กับเวทนา จะต้องเกิดขึ้นร่วมกันเสมอ เนื่องจากเป็นสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ด ด้วยกัน ซึ่งจะต้องเกิดร่วมกันทั้งหมดเสมอ ทีนี้ก็มาทำความเข้าใจกับรูปขันธ์ ถ้าเกิดขึ้นในปัญจทวารวิถี คือรับรู้อารมณ์จาก รูปธรรมเจ็ด อันได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส ปฐวี วาโย และเตโช ผ่านเข้ามาทางระบบประสาทสัมผัสทั้งห้า ตา หู จมูก ลิ้น และกายสัมผัส ที่มีวิญญาณขันธ์ตั้งอยู่ หรือ วิญญาณฐีติที่ตั้งอยู่ที่รูป จะเห็นว่าในขันธ์ห้านั้น วิญญาณขันธ์ จะเป็นตัวรู้ หรือรับรู้ขันธ์อื่นๆทั้งสี่ จึงเรียกว่าวิญญาณฐีติสี่ มี วิญญาณที่ตั้งอยู่ที่รูป รับรู้อารมณ์จากรูปธรรมเจ็ด เกิดรูปขันธ์ขึ้น วิญญาณขันธ์ตั้งอยู่ที่เวทนา รับรู้อารมณ์เดียวกันกับเวทนา เกิดเวทนาขันธ์ขึ้น วิญญาณขันธ์ที่ตั้งอยู่ที่สัญญา รับรู้อารมณ์เดียวกันกับสัญญา เกิดสัญญาขันธ์ขึ้น วิญญาณขันธ์ที่ตั้งอยู่ที่สังขาร รับรู้อารมณ์เดียวกันกับสังขาร เกิดสังขารขึ้น วิญญาณขันธ์ที่ตั้งอยู่ในมโนธาตุทั้งสามนี้ เรียกว่า มโนวิญญาณ ส่วนวิญญาณขันธ์ตั้งอยู่ที่ตา เรียกว่า จักขุวิญญาณ วิญญาณขันธ์ตั้งอยู่ที่หู เรียกว่าโสตวิญญาณ วิญญาณขันธ์ตั้งอยู่ที่จมูก เรียกว่า ฆานวิญญาณ วิญญาณขันธ์ตั้งอยู่ที่ลิ้น เรียกว่า ชิวหาวิญญาณ วิญญาณขันธ์ตั้งอยู่ที่กายสัมผัส เรียกว่า กายวิญญาณ เมื่อมีวิญญาณธาตุจึงมีนามรูปหรือขันธ์ห้า โดยวิญญาณนามรูปสลายตนะ ผัสสะ และเวทนานั้น ย่อมเกิดขึ้นร่วมกันเสมอทั้งห้า ซึ่งเป็นผลที่มาจากเหตุคือ ตัณหา หรือสมุทัยนั่นแหละ โดยที่เหตุทั้งห้านั้น ก็จะต้องเกิดขึ้นร่วมกันเสมอได้แก่ ตัณหา อุปาทาน ภพ อวิชชา และสังขาร เมื่อเข้าใจ และสามารถแยกแยะ จิต มโน วิญญาณ ได้แล้ว เมื่อมาปฏิบัติธรรม เจริญธรรม พิจารณาธรรม ก็จะทำให้เข้าใจธรรมได้ง่ายขึ้น ทีนี้ก็จะวกเข้ามาถึงเรื่อง สภาวะของจิต หรือสภาพของจิต กับการปฏิบัติธรรม ทั้งการเจริญสมถกรรมฐาน และการเจริญวิปัสสนากรรมฐานกัน โดยแบ่งสภาพของจิตออกเป็นแปดสภาวะ ที่จิตนั้นเสวยอารมณ์อยู่ คือ หนึ่ง ภวังคจิต สอง จิตฝัน สาม จิตตื่น สี่ จิตลอย ห้า จิตคิด หก จิตนิ่ง เจ็ด มโนมยิทธิจิต และ แปด อภิญญาจิต หนึ่ง ภวังคจิต หรือจิตเข้าภวังค์ ภวังคจิตเป็นจิตฐาน หรือจิตพื้นฐาน ในขณะที่วิถีจิตในขณะใดขณะหนึ่งดับลงไปแล้ว ก็จะเหลือภวังคจิต เมื่อมีวิถีจิตดวงใหม่เกิดขึ้น ก็จะเกิดขึ้นที่ภวังคจิตนี้ สำหรับที่มาของภวังคจิต ภวังคจิตดวงแรก ในภพชาตินี้ ก็คือปฏิสนธิจิต ที่ถูกกรรมอารมณ์ กรรมนิมิตอารมณ์ และคตินิมิตอารมณ์ ปรุงแต่งจุติจิต ในขณะที่ตายจากภพชาติที่แล้ว ซึ่งเป็นช่วงคาบเกี่ยวกันระหว่างตายแล้วเกิดใหม่ ภวังคจิตดวงแรกจึงมีอารมณ์เช่นเดียวกันกับปฏิสนธิจิตที่เกิดขึ้นมาใหม่ จึงเรียกว่าจิตเดิมแท้ หรือจิตดั้งเดิมในภพชาตินี้ ภวังคจิต หรือจิตพื้นฐานนี้ เป็นจิตที่ยังไม่ได้รับอารมณ์ใหม่เข้ามาจากวิญญาณขันธ์ ที่นำเอาอารมณ์ใหม่เข้ามา ถ้าภวังคจิต รับเอาอารมณ์ใหม่เข้ามา ภวังค์ก็จะขาด แล้วขึ้นวิถีจิตดวงใหม่ต่อไป เมื่อวิถีจิตนั้นดับลงไป ก็จะกลับเข้าสู่ภวังค์ ภวังคจิตดวงใหม่นี้ ก็จะมีอารมณ์เช่นเดียวกันกับ อารมณ์ของวิถีจิตดวงสุดท้ายที่ดับลงไป จะเห็นว่า ภวังคจิตนั้น จะสามารถยกระดับให้สูงขึ้น หรือ อาจจะตกต่ำลงกว่าเดิม เมื่อเทียบกับปฏิสนธิจิตก็ได้ การตอบสนองของอารมณ์ที่มาตกกระทบกับภวังคจิตนั้น ก็จะตอบสนองออกไปแบบอัตโนมัติ ถ้าจิตใจสูงก็จะตอบสนองออกไปในทางกุศล ถ้าจิตใจต่ำ ก็จะตอบสนองออกไปในทางอกุศล เนื่องจากภวังคจิตนี้ เป็นจิตที่ไร้สำนึก ไม่มีสติ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก จึงตอบสนองออกไปตามจิตใต้สำนึกนั้น การปฏิบัติธรรม จะทำให้มีสติมากขึ้น มีความยับยั้งชั่งใจ รู้จักผิดชอบชั่วดีมากขึ้น ถึงแม้ว่าอารมณ์ที่มากระทบกับภวังคจิต จะเป็นอารมณ์ที่ไม่ดี แต่เมื่อมีสติ การตอบสนองออกไป ก็จะให้คุณมากกว่าโทษ เป็นต้น เราสามารถยกระดับของจิตพื้นฐาน จิตใต้สำนึก หรือภวังคจิตนี้ ให้สูงขึ้นได้ เรื่อยๆ ด้วยการศึกษา ทั้งทางโลกและทางธรรม แต่ถ้ามุ่งหมายเอาพระนิพพาน หรือ อริยบุคคล ก็จะต้องศึกษา ธรรมะของ พระพุทธเจ้าเป็นหลักเท่านั้น ในภวังคจิตนี้ เป็นจิตที่ปราศจากขันธ์ห้า การนอนหลับสนิท หลับลึก ภาวะสลบสลาย จิตก็จะเข้าภวังค์ ไม่มีวิถีจิตเกิดขึ้นในขณะนี้ ภวังคจิตจะช่วยรักษาชีวิต รักษาองค์ของภพไว้ด้วย เวลาเจริญสมถกรรมฐาน จนเกิดฌานจิต จิตที่อยู่ในฌานนั้น ก็จะเสวยอารมณ์ของฌาน ไม่รับเอาอารมณ์ข้างนอกเข้ามาปรุงแต่ง จึงสุขอยู่ในฌานจิตนั้น จนกว่าจะออกจากฌาน เวลาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จิตก็จะรับเอาอารมณ์ไตรลักษณ์เข้ามา และเสวยอารมณ์ไตรลักษณ์นั้น เมื่อใดที่อยู่กับอารมณ์ไตรลักษณ์ เมื่อนั้น ก็คืออยู่กับพระนิพพานนั่นเอง สอง จิตฝัน หรือจิตเข้าสุบินวิถี เป็นกามาวจรวิถี ที่เกิดขึ้นในมโนทวารวิถี โดยภวังคจิตรับอารมณ์จากมโนวิญญาณ เข้ามาปรุงแต่งเอง โดยไม่มีเจตนา จึงไม่เกิดมโนกรรมขึ้น ซึ่งจิตจะรับรู้เรื่องราวต่างๆ ที่สัญญาขันธ์เก็บรวบรวมไว้ โดยไม่มีการนึกคิดใดๆ จึงเป็นจิตใต้สำนึก ที่ไม่มีอารมณ์จากรูปธรรมเจ็ดภายนอกเข้ามาในภวังคจิตเลย ส่วนเหตุการณ์ฝันจากธาตุกำเริบ ก็เกิดจาก ปฐวี วาโย และเตโช ภายในร่างกายตนเองเท่านั้น ส่วนบุพนิมิต จิตนิวรณ์ และเทพสังหรณ์ ก็เกิดขึ้นในมโนทวารวิถี เรื่องราวที่ฝัน ก็เป็นเรื่องราวในกามภพนี้เท่านั้น จึงจัดว่าเป็นกามาวจรวิถี ส่วนเรื่องราวในความฝัน ก็อาจจะจำได้บ้าง จำไม่ได้บ้าง เพราะในขณะที่ฝันเป็นจิตใต้สำนึกที่ออกมาเอง บางเรื่องราวที่โดนใจ จินใจ ก็จะจำได้ บางเรื่องราวก็ฝันซ้ำๆซากๆ สาม จิตตื่น สี่ จิตลอย ห้า จิตคิด หก จิตนิ่ง ข้อสามถึงข้อหกนี้ เป็นจิตที่มีสามัญสำนึก คือสำนึกได้ ว่าเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ดังนั้น จึงสำนึกได้ในทุกขณะจิต ที่จิตปรุงแต่งหรือเกิดวิถีจิตขึ้นมา จิตลอย คือจิตลอยออกจากร่างกาย จากตัวเอง ไปคิดเรื่องไกลตัว โดยไม่ได้ตั้งใจ ลอยไปหาคนนู้นที ลอยไปหาคนนี้ที ประมาณนี้ เรื่องที่คิดนั้นก็สำนึกได้ แต่เรื่องที่อยู่กับร่างกายตนเองสำนึกไม่ได้ เนื่องจาก จิตไม่ได้มารับรู้อยู่กับร่างกายตนเอง แต่ไปรับรู้เรื่องราวที่อื่นแทน จิตนิ่ง คือจิตที่อยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะ ไม่มีการวอกแวกไปกับอารมณ์อื่นๆ อยู่กับอารมณ์เดียวนานๆ ก็คือนิ่งได้นาน เรียกว่า จิตเป็นสมาธิ อาจจะอยู่ในระดับขณิกะสมาธิ ชั่วครั้งชั่วคราว หรืออาจจะอยู่ในระดับอุปจารสมาธิ หรือ ระดับอัปปนาสมาธิก็ได้ การทำให้จิตนิ่ง ต้องมีเจตนาที่จะฝึกบังคับจิต ให้จิตนิ่ง ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่สอดส่าย ไปกับอารมณ์ ถ้าการเจริญสมถกรรมฐาน ก็ให้จิตนิ่งอยู่กับอารมณ์กรรมฐานสี่สิบ กองใดกองหนึ่งก็ได้ ถ้าเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็ให้จิตนิ่งอยู่กับอารมณ์ไตรลักษณ์ เมื่อจิตนิ่งอยู่กับอารมณ์ไตรลักษณ์ จิตนั้นก็เสวยอารมณ์นิพพาน อารมณ์ปล่อยวาง โดยปริยาย เจ็ด จิตทำงาน หรือมโนมยิทธิจิต แปด จิตอภิญญา ในข้อเจ็ดกับข้อแปดนี้ เป็นจิตเหนือสำนึก หมายความว่าจิตนั้น โลดแล่นออกจากร่างกายนี้ไป ด้วยการเจตนาที่จะไป ซึ่งจะแตกต่างจากจิตลอย ที่จิตไปโดยไม่มีเจตนา ไม่รู้เนื้อ ไม่รู้ตัว ส่วนเรื่องราวที่จิตเหนือสำนึกไปสัมผัส หรือไปประ ประสบเจอนั้น เป็นเรื่องราวที่ไม่เคยคิด ไม่เคยนึกมาก่อนว่าเป็นไปได้อย่างไร หรืออยู่เหนือความคาดหมาย โดยจิตนั้นจะไปได้ทั่วทั้งสังสารวัฏทั้ง กามาวจร รูปาวจร และอรูปาวจร รวมทั้งพระนิพพานด้วย การที่จิตเดินทางไปด้วยเจตนานี้ จึงเกิดมโนกรรมขึ้น แต่จะเป็นไปในทางกุศลกรรม หรือกรรมขาวเป็นส่วนมาก จิตเหนือสำนึกนี้ต้องอาศัยพื้นฐานจากทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานด้วย เพราะการที่จะถอดจิตออกจากร่างกายได้ ต้องอาศัยกำลังของสมาธิและการปล่อยวางร่างกายนี้ไปได้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านครับ